แก้วตาเป็นหญิงสาวที่รักสวยรักงามมาตั้งแต่เด็ก อีกทั้งยังถูกพ่อแม่เลี้ยงดูมาอย่างตามใจ ทำให้เธอกลายเป็นคนเกียจคร้าน ไม่เคยแม้แต่จะหยิบจับหรือช่วยงานบ้านเลยสักครั้ง ซึ่งพ่อแม่ของเธอก็ไม่ได้ว่าอะไร ครั้นเมื่อแก้วตาโตเป็นสาว ความสวยของเธอก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ด้วยผิวพรรณที่เกลี้ยงเกลา อีกทั้งใบหน้ายังผุดพอง ทำให้แก้วตากลายเป็นที่หมายปองของบุรุษมากมาย สุดท้ายแล้วคนที่แก้วตารักและแต่งงานด้วยก็คือกร ลูกชายคนเล็กของเศรษฐีคนหนึ่ง แต่ชีวิตรักของเธอกับผัวไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นัก เนื่องจากแก้วตาเป็นคนเกียจคร้าน ไม่เอาการเอางาน วันๆมีแต่แต่งตัวสวยออกไปข้างนอก นับวันก็ยิ่งทำให้ผัวของเธอเริ่มเอือมระอา แก้วตา เมื่อไหร่เธอจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นสักที ไม่รู้สึกอายบ้างเหรอ เวลาออกไปข้างนอกแล้วถูกชาวบ้านเขานินทากันสนุกปากนะ อายทำไมกันล่ะจ๊ะ ฉันไม่ได้ไปขอข้าวใครกินสักหน่อย ทำไมพี่กรณ์ต้องแคร์สายตาชาวบ้านพวกนั้นด้วยล่ะ แก้วตาตอบกลับอย่างไม่ใส่ใจ แต่อย่างน้อยเธอก็ควรจะหัดทำความสะอาดบ้านเรือนบ้างนะ ไม่ใช่ดีแต่แต่งตัวสวยไปวันๆ กรเริ่มทนไม่ไหวกับนิสัยของเมียรักที่ไม่เคยช่วยหยิบจับ หรือทำงานบ้านงานเรือนเลยสักนิด ผิดกับพี่สะใภ้อีกสองคน ที่แม้หน้าตาจะไม่ได้จัดว่าสวยมาก แต่พวกเธอก็เป็นคนขยัน คอยช่วยเหลืองานพี่ชายของเขาแทบทุกอย่าง ส่วนเขานั้นได้เมียสวยกว่าก็จริง แต่กลับไม่คิดเอางานเอาการ หรือคอยช่วยหยิบจับอะไรเลย พี่กรณ์ที่ฉันทำอยู่ทุกวันนี้ก็เพื่อพี่ไม่ใช่เหรอ อีกอย่างฉันก็ทำงานบ้านไม่เป็นหรอกนะ แก้วตายังคงโต้แย้งไม่ได้รู้สึกละอายใจแม้แต่น้อย สุดท้ายกรณ์ก็ได้แต่ถอนหายใจ พลางคิดว่าในเมื่อเขาเป็นคนเลือกเธอเข้ามาเป็นคู่ชีวิต ก็คงต้องเลี้ยงดูกันต่อไป ด้านแม่ผัวที่เห็นว่าลูกสะใภ้คนเล็กไม่เคยช่วยแบ่งเบาภาระลูกชายของตัวเอง มันก็ทำให้เธอไม่ค่อยชอบใจนัก เพราะตอนที่แต่งเข้ามา พ่อแม่ของแก้วตาก็บอกว่าลูกสาวของตัวเองเป็นคนขยัน แต่พอแต่งเข้ามาได้ไม่กี่วัน หญิงสาวก็เริ่มเกียจคร้าน และมักจะหาข้ออ้างไปเรื่อย ก่อนเอ้ย แม่คิดว่าเองควรจะต้องเด็ดขาดกับนางแก้วตามันได้แล้วนะ ขืนยังปล่อยให้เป็นอยู่แบบนี้ มีลูกขึ้นมามันจะลำบากเอง เพราะดูแล้วนางก็คงจะมีดีแค่ความสวย ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันแล้วจ้ะแม่ ฉันพลาดเองที่ไม่ศึกษาดูใจให้ดี สุดท้ายก็ต้องมานั่งนึกเสียใจเอง ก่อนพูดขึ้นอย่างคนปลงตก ซึ่งคนเป็นแม่ก็ได้แต่ปลอบใจ ชายหนุ่มยังคงคาดหวังว่าเมียรักจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ แต่ทว่ายิ่งนานวันเข้า นอกจากเธอจะไม่สนใจแล้วยังเที่ยวอวดชาวบ้านไปทั่วว่า ชีวิตนี้แม้ไม่ต้องทำงานการอะไร เธอก็มีกินมีใช้ไปตลอดชีวิต แก้วตาไม่เคยสำนึกในการกระทำของตัวเอง ทั้งยังคิดว่าสิ่งที่เธอทำนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว ครอบครัวของกรทำธุรกิจเกี่ยวกับค้าขายส่งออกไปตามหมู่บ้านต่างๆและเขามักจะต้องออกเดินทางไปเป็นเวลาหลายวันแต่แล้วก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้เมื่อชายหนุ่มได้กลับมาพร้อมกับผู้หญิงคนหนึ่งมีชื่อว่าขวัญเมืองเธอมีหน้าตาสะสวยไม่แพ้แก้วตาเลยแม้แต่น้อยแก้วตาพอทราบเรื่องก็แทบล้มทั้งยืนไม่คิดว่าสามีจะกล้าพาหญิงอื่นเข้ามายามเกียรติเธอถึงในบ้าน แน่นอนว่าแก้วตาไม่มีทางยอมรับเป็นอันขาดครั้นจะเข้าไปทำร้ายผู้หญิงหน้าด้านที่คิดจะแย่งผัวของเธอก่อนก็เอาตัวเข้ามาขวางไว้ แก้วตาจะโวยวายไปทำไมในเมื่อเธอไม่คิดจะช่วยกันทำมาหากินการที่พี่จะมีเมียเพิ่มมันก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ไหนพี่เคยสัญญาว่าจะมีแก้วตาแค่คนเดียวไงล่ะจ๊ะ เธอถามเขาอย่างตัดพ้อโดยนึกไม่ถึงว่าผัวรักจะกล้าทำแบบนี้ พี่แก้วตาจ๊ะให้ฉันได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเถอะนะจ๊ะ อย่างน้อยฉันก็สามารถช่วยเหลืองานต่างๆได้พี่แก้วตาจะได้ไม่ต้องเหนื่อยยังไงล่ะจ๊ะ ขวัญเมืองพูดอย่างประจบเอาใจ ฉันไม่ได้ถามความเห็นของเธอไม่ต้องมายุ่งไปเลยนะมาทางไหนกลับไปทางนั้น ที่นี่ไม่ต้อนรับเมียน้อยอย่างเธอ แก้วตาอยู่ได้แล้ว ในเมื่อเธอไม่เคยคิดจะช่วยพี่ทำงานไม่แม้แต่จะหยิบจับอะไรเลย ดังนั้นหากพี่จะหาเมียเพิ่มอีกสักคนมันก็ไม่เสียหายอะไรนี่ แต่มันไม่ใช่ข้ออ้างที่จะให้พี่มานอกใจฉันแบบนี้ ที่ผ่านมาฉันยอมรับว่าตัวเองไม่เคยช่วยงานอะไรเลยแต่การที่พี่พาผู้หญิงคนอื่นเข้ามาอยู่ในบ้านของเรามันดีแล้วอย่างนั้นเหรอ นางแก้วตากล่าวด้วยน้ำเสียงคับแค้นใจ พี่แก้วตาจ๊ะฉันไม่เคยคิดจะมาแทนที่พี่เลยนะจ๊ะ ฮะแน่ใจเหรอหากไม่ได้คิดอะไรจริงๆก็คงไม่ยอมมาเป็นเมียน้อยหรอกกระมัง นับตั้งแต่ที่ขวัญเมืองย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้มันก็ทำให้แก้วตารู้สึกอึดอัดใจไม่น้อยเพราะไม่ว่าหญิงสาวคนนั้นจะทำอะไรล้วนได้ยินแต่เสียงชื่นชมของคนรอบข้างซึ่งแตกต่างจากเธอที่เพียงแค่ก้าวเท้าออกจากบ้านก็มักจะได้ยินคำติฉินนินทาไม่ขาดสาย ถึงกระนั้นแก้วตาก็คิดว่ามันไม่ใช่ความผิดของเธอแต่เป็นเพราะความมักง่ายของสามีเธอต่างหากที่ทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลงกว่าเดิม นางขวัญเมือง ฉันบอกเธอแล้วไงว่าห้ามมายุ่งกับข้าวของในห้องนอนของฉัน ฉันเห็นห้องนอนของพี่มันรกนี่จ๊ะ ก็เลยหวังดีอยากจะช่วยเท่านั้นเอง แก้วตาเมื่อได้ฟังก็แทบอยากจะกรีดร้องทำความสะอาดบ้าบออะไรกันเล่นเก็บของของเธอไปทิ้งซะหมดนี่มันจงใจแกล้งเธอชัดๆหวังดีหรือจงใจแกล้งกันแน่ อย่าคิดว่าเป็นเมียของพี่กรณ์อีกคนแล้วฉันจะทำอะไรเธอไม่ได้นะ หากไม่อยากให้ฉันเข้าไปยุ่งถ้าอย่างนั้นพี่ก็หัดทำความสะอาดห้องส่วนตัวบ้างสิจ๊ะ ขณะที่สองสาวกำลังโต้เถียงกันอย่างไม่มีใครยอมใครก่อนที่เป็นคนกลางก็รีบเข้ามาห้ามพอรู้ว่าเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยก็ถึงกับส่ายหัวอย่างเอือมระอา แก้วตาเธอใจเย็นลงก่อนเถอะ ขวัญเมืองก็แค่หวังดีเข้าไปทำความสะอาดให้มันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ จะให้ฉันใจเย็นอยู่ได้ยังไง ไม่เห็นเหรอว่ามันทิ้งของส่วนตัวของฉันไปเกือบหมดแล้ว แก้วตายังคงโวยวายไม่หยุดเธอคิดว่าทำแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยหรือ เดี๋ยวพี่ไปซื้อให้ใหม่ก็ได้อยากได้มากน้อยแค่ไหนก็ไปเลือกเอาได้เลย ของบางอย่างมันไม่สามารถซื้อมาทดแทนกันได้หรอกนะ แก้วตาเดินลงจากบ้านไปแล้วเธอรู้สึกน้อยใจที่พี่กรณ์เห็นผู้หญิงคนใหม่สำคัญกว่า ขวัญเมือง พี่บอกเธอแล้วใช่ไหมว่าอย่าเข้าไปยั่วโมโหแก้วตาเพราะคนที่จะเดือดร้อนก็คือพี่ไม่ใช่เธอ อ้าว ก็ไหนพี่กรณ์บอกให้ฉันสามารถทำได้เต็มที่ไงจ๊ะ แล้วทำไมถึงมาว่ากันแบบนี้ล่ะ ขวัญเมืองพูดขึ้นด้วยใบหน้างองำแก้วตาคิดทบทวนอยู่นานจนตอนนี้เริ่มตระหนักขึ้นมาบ้างแล้วว่าขืนยังเป็นอยู่แบบนี้สามีของเธอต้องปันใจให้หญิงอื่นแน่ อ้าวแก้วตาเอ็งมาหาแม่มีเรื่องอะไรงั้นหรือ พอดีฉันมีเรื่องอยากจะปรึกษาแม่นะจ๊ะ แม่พอจะมีเวลาว่างให้ฉันสักครู่หรือเปล่า แม่สามีที่เห็นว่าลูกสะใภ้ทำสีหน้าราวกับมีเรื่องทุกข์ใจมันทำให้เธอพอจะคาดเดาได้ว่าลูกชายของตนคงเอาใจขวัญเมืองจนออกหน้าเกินไปสงสัยต้องไปบอกให้ลูกชายเป็นกลางอย่าเอ็นเอียงไปทางใดทางหนึ่ง มีเรื่องอะไรก็พูดมาเถอะ หากแม่ช่วยได้ก็อยากจะช่วยที่ผ่านมาแม่เองจะไม่ได้เป็นลูกสะใภ้ที่ถูกใจเท่าไหร่นัก แต่ในเมื่อกรมาเลือกแบบนี้แล้ว แม่จะเมินเฉยแซงทำเป็นไม่สนใจไม่ได้หรอก ขอบคุณนะจ๊ะแม่ ตอนนี้ทุกคนเอาแต่ชื่นชมเมียอีกคนของพี่กรณ์จนฉันไม่กล้าแม้แต่จะออกจากบ้านเลย แก้วตาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงหดหู่นางทองสุขได้ฟังก็นึกเวทนาอยู่ไม่น้อยในฐานะที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันเธอก็อยากจะตักเตือนลูกสะใภ้ให้ปรับปรุงตัวตั้งแต่ตอนนี้เสียก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ฉันเข้าใจแล้วจ้ะ ถ้าอย่างนั้นต่อไปแม่ช่วยสอนฉันทำงานบ้านหน่อยนะจ๊ะ ฉันยอมรับว่าตั้งแต่จำความได้พ่อกับแม่ไม่เคยให้ฉันหยิบจับอะไรเองเลย หญิงสาวส่งยิ้มเจื่อนให้แม่สามีอย่างอายๆแต่มันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีไม่ใช่หรือ เออ หากเองมีความตั้งใจที่อยากจะปรับปรุงตัวแม่จะเป็นคนสอนเองทำงานพวกนี้เองนะ หลังจากวันนั้นแก้วตาก็ถูกแม่สามีเคี่ยวเข็นอย่างหนักทำให้หญิงสาวแม้จะรู้สึกเหนื่อยล้าไปบ้างแต่เธอไม่มีทางล้มเลิกความคิดเหล่านั้นเป็นอันขาดเพราะเธอตั้งใจแล้วว่าจะลบคำสบประมาทของชาวบ้านที่ชอบจับกลุ่มนินทากันอย่างสนุกปาก แก้วตา เอ็งทำอะไรให้มันเบาๆกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอ จานชามนะมีไม่กี่ใบก็แตกเพราะเอ็งเกือบจะหมดแล้ว ฉันก็พยายามทำอย่างเบามือที่สุดแล้วนะจ๊ะ แต่มันก็พลาดอยู่เรื่อย เสียงของแม่ผัวที่เอ็ดลูกสะใภ้คนเล็กดังไปทั่วบ้านทำให้ทุกคนที่กำลังช่วยกันทำงานต่างพากันอมยิ้มและไม่มีใครคิดถือสาเรื่องที่แก้วตาตั้งใจจะทำ ทางด้านกรยามเมื่อเห็นเมียรักพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นมันทำให้เขารู้สึกสงสารและเห็นใจ ชีวิตนี้แก้วตาไม่เคยทำงานหนักมาก่อนทว่าด้วยความเป็นห่วงเขาจึงขอให้เธอเลิกทำอะไรแบบนี้ต่อให้ชีวิตนี้ไม่ต้องทำงานเขาก็มั่นใจว่าสามารถเลี้ยงเธอได้ ทว่าแทนที่แก้วตาจะรู้สึกดีใจตรงกันข้ามกลับคิดว่าการที่สามีทำเช่นนี้ก็เพราะอยากจะให้เธอกลายเป็นตัวตลกในสายตาของชาวบ้านและยกย่องว่าขวัญเมืองเป็นคนที่ขยันและเหมาะสมกับเขา ฉันไม่ได้ทำเพื่อพี่ แต่ทำเพื่อตัวเองต่างหากเล่า พี่กรณ์ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกจ้าเมื่อถึงเวลาฉันจะออกไปจากชีวิตของพี่เอง โธ่แก้วตาพี่แค่ไม่อยากให้เธอทำงานหนัก และพี่ไม่เคยคิดที่จะเลิกกับเธอด้วย ชายหนุ่มสวมกอดเมียรักไว้แน่นอย่างเอาใจแม้เขาจะมีภรรยาเพิ่มอีกคนทว่าความรักที่เขามีต่อแก้วตาไม่เคยลดน้อยลงไปเลย ไม่ต้องมาปากหวานเลย ฉันไม่อยากเชื่อคำพูดของพี่แล้วล่ะ เมียจ๋า อย่าพูดตัดรอนกับผัวแบบนี้สิจ๊ะ ถึงอย่างไรพี่ก็รักเธอมากกว่าอยู่แล้ว มาเดี๋ยวพี่นวดให้นะ ดูสิมือแห้งกร้านไปหมดแล้ว พี่แก้วตาสีหน้าดูเหนื่อยๆนะจ๊ะ วันนี้น่าจะหยุดพักสักวัน ฉันจะหยุดหรือไม่หยุดไม่เกี่ยวอะไรกับเธอ เราสองคนต่างคนต่างอยู่ไม่ยุ่งเกี่ยวกันจะดีกว่านะ แหม ฉันก็คิดว่าพี่จะขี้เกียจต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ซะอีก แต่ก็ยังว่าแหละนะจ๊ะ คนที่เกิดมาหน้าตาสวยแต่ขี้เกียจใครเขาอยากจะแต่งงานด้วยล่ะ น้ำเสียงเหยียดหยันของเมียน้อยทำให้แก้วตานึกโกรธเคือง หากแม่สามีไม่สอนให้รู้จักปล่อยวางป่านนี้เธอคงหันไปตบสั่งสอนอีกฝ่ายแล้ว ขวัญเมือง ความจริงฉันต้องขอบใจเธอนะ ที่ทำให้ฉันตาสว่างเร็วถึงเพียงนี้ ฉันว่าเอ็งเอาเวลาไปทำงานช่วยพี่กรณ์เถอะ อย่าปล่อยให้เขารอนานจะดีกว่า จากนั้นหญิงสาวก็ไม่คิดสนใจอีกฝ่ายอีก เธอเดินเชิดหน้าและตรงไปหาแม่สามีที่ตอนนี้กำลังรอสอนงานเธออยู่ ยิ่งนานวันฝีมือของเธอก็พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว ขนาดแม่สามียังเอ่ยปากชมและบอกว่าเธอนั้นทำได้ดีมาก เฮ้ย พอตั้งใจทำขึ้นมาจริงๆ เอ็งก็ทำได้นี่นางแก้วตา แต่กว่าฉันจะทำได้ดี น้ำมันก็กระเด็นใส่จนฉันรู้สึกแสบร้อนผิวไปหมดนั่นแหละจ้า ครั้งแรกคนเรามันก็พลาดกันได้ทั้งนั้นแหละโว้ย มันไม่มีใครทำเป็นมาตั้งแต่อ่อนแต่ออกหรอก คนที่ไม่เคยทำอะไรอย่างเองทำได้แค่นี้นะก็ดีมากแล้ว ฝึกอีกหน่อยเดี๋ยวก็เก่งเอง แม้คำพูดของแม่สามีจะไม่ค่อยรื่นหูนัก แต่แก้วตากลับสัมผัสได้ถึงความจริงใจ หากทำผิดแล้วแม่สามีบ่นก็ถูกแล้ว ขอบคุณนะจ๊ะแม่ ที่ยอมเสียสละเวลามาสอนงานฉันน่ะ นางทองสุขมองลูกสะใภ้คนเล็กอย่างนึกชื่นชม ตอนแรกแม้จะรู้สึกขัดใจอยู่บ้างที่ลูกชายหาเมียที่สวยเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอก อีกทั้งยังเกียจคร้าน ไม่คิดช่วยหยิบจับอะไร สร้างความเอือมระอาให้ทุกคนในครอบครัวไม่น้อย ทว่าบัดนี้นางแก้วตาได้เปลี่ยนไปแล้ว แม้จะทำผิดพลาดไปบ้าง สุดท้ายเธอก็สามารถทำมันออกมาได้ดี แถมยังไม่เคยปริปากบ่นอีก หากคนเรานะขยันทำงาน ไม่เกียจคร้าน ไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรัก มีแต่คนชื่นชม ฉันเข้าใจแล้วจ้ะแม่ ต่อไปนี้ฉันจะช่วยทำงานบ้านไม่เกียจคร้านอีกแล้ว ส่วนเรื่องอาหารคงต้องขอให้แม่ช่วยสอนฉันอีกทีนึง นางแก้วตาประจบแม่สามีอย่างเอาใจ พร้อมทั้งเข้าไปช่วยบีบนวดเพื่อให้คลายความปวดเมื่อย คอยดูนะ คราวนี้เธอจะทำอาหารอร่อยๆให้สามีได้ลองชิมเป็นคนแรก จากนั้นเป็นต้นมานางแก้วตาก็เปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ จากที่เคยเกียจคร้าน เธอก็หันมาช่วยแม่สามีทำงาน สร้างความแปลกใจให้กับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นไม่น้อย ไม่น่าเชื่อเลย ว่านางแก้วตามันจะเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ก็นั่นนะสิ ฉันเองก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกัน แต่ป้าทองสุขแกดูภูมิใจกับลูกสะใภ้คนนี้มากเลยนะจ๊ะ เห็นบอกว่าแกเป็นคนสอนงานนางแก้วตาเองเลยนะ แต่ฉันคิดว่ามันแค่สร้างภาพให้ตัวเองดูดีมากกว่า อย่าลืมนะ ว่าผัวมันพาเมียน้อยเข้ามาอยู่ในบ้าน แถมเมียน้อยมันยังเป็นคนขยันอีกต่างหาก เสียงซุบซิบของชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกำลังนินทาเรื่องของแก้วตากันอย่างสนุกปาก ซึ่งส่วนใหญ่ดูเหมือนจะไม่เชื่อว่าหญิงสาวจะเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ เฮ้ย พวกเองนะหัดนินทาลูกสะใภ้ของข้าให้มันน้อยๆหน่อยเถอะ ตอนนี้นางแก้วตามันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆโว้ย พวกเองควรจะหัดแสดงความยินดีกับคนอื่นบ้างนะ ไม่ใช่คอยเอาแต่ตินั่นตินี่ ทั้งๆที่พวกเองก็มีนิสัยไม่ต่างกันนักหรอก ป้าทองสุขยืนเท้าเอวมองชาวบ้านกลุ่มนั้นด้วยความไม่พอใจ ปล่อยเขาไปเถอะแม่ ฉันไม่เห็นจะสนใจเลย คนเรามีปากก็พูดกันไปเรื่อยนั่นแหละ ครั้งนี้นอกจากแก้วตาจะไม่โวยวายแล้ว เธอยังมีความคิดอีกอย่างที่ไม่ได้บอกให้ใครรู้ ทางด้านชายหนุ่ม แม้จะดีใจที่เมียรักเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น แต่กระนั้นเขากลับรู้สึกไม่สบายใจเมื่อเห็นแก้วตาดูเศร้าหมอง ไม่ร่าเริงเหมือนแต่ก่อน จนบางครั้งอดคิดไม่ได้ว่า การที่เขาทำแบบนี้มันดีแล้วจริงๆหรือ พี่กรณ์ ฉันคิดว่าอยากจะกลับไปอยู่กับพ่อแม่สักพัก พี่คงไม่ว่าอะไรฉันใช่ไหมจ๊ะ แก้วตาบอกผู้เป็นสามีในคืนหนึ่ง หากแก้วตาไปแล้วพี่จะอยู่กับใครเล่า อีกอย่างพ่อกับแม่ก็อยากจะอุ้มหลานแล้วด้วย ชายหนุ่มสวมกอดเมียรักอย่างเอาใจ ตลอดสองสามเดือนมานี้เขาแทบไม่มีเวลาได้กลับมานอนกอดแก้วตาเลย ก็อยู่กับเมียของพี่อีกคนยังไงล่ะ ฉันเห็นว่าเขาก็ดูแลพี่มาดีตลอดไม่ใช่เหรอ ไม่มีฉันสักคนก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งจ๊ะ โธ่แก้วตาจ๋าอย่าใจร้ายกับพี่นักเลยนะ เราแต่งงานอยู่กินกันมาสองปีแล้ว เอาอย่างนี้ดีไหม ให้พี่ไปกับเธอด้วย นานแล้วที่ไม่ได้ไปเยี่ยมพวกท่านเลย หลายวันต่อมาหลังจากจัดการงานทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ชายหนุ่มก็พาเมียรักกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ครั้นเมื่อมาถึงพวกท่านก็สวมกอดลูกสาวด้วยความดีใจ นานมากแล้วที่แก้วตาไม่ได้กลับมาเยี่ยมพวกท่าน ฉันขอโทษนะจ๊ะที่มาเยี่ยมพ่อกับแม่ช้าไปหน่อย เออ ไม่เป็นไร แค่ได้เห็นว่าเองอยู่สุขสบายไม่ลำบาก พ่อกับแม่ก็ดีใจมากแล้ว คนเป็นแม่พูดขึ้นพลางหันไปรับไหว้ลูกเขยที่เพิ่งจะยกของฝากมาไว้ในบ้าน พ่อกับแม่สบายดีหรือเปล่าจ๊ะ พอดีฉันมัวแต่ยุ่งยุ่งก็เลยหาโอกาสพาแก้วตามาเที่ยวหาไม่ได้เลย พ่อกับแม่น่ะสบายดี มาถึงกันเหนื่อยๆมานั่งพักกันก่อนเถอะ เดี๋ยวข้าจะเข้าไปเอาน้ำเย็นๆมาให้ หลังจากนั้นพ่อของแก้วตาก็หายเข้าไปในบ้าน ก่อนจะเดินออกมาพร้อมกับขันน้ำใบใหญ่ จากนั้นแก้วตาบอกให้สามีนั่งคุยเป็นเพื่อนพ่อไปก่อน ส่วนเธอจะเข้าไปช่วยแม่ทำกับข้าวในครัว สร้างความแปลกใจให้กับผู้เป็นพ่อไม่น้อย ไม่ต้องแปลกใจหรอกจ้ะพ่อ ตอนนี้แก้วตาเขาไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว แถมฝีมือทำอาหารยังอร่อยอย่างนี้เลย ก่อนพูดพลางยกนิ้วโป้งขึ้นมาประกอบ เอ็งพูดจริงหรือนางแก้วตาเนี่ยนะทำอาหารเป็น พ่อตาทำสีหน้าราวกับไม่เชื่อในสิ่งที่ลูกเขยพูด ฉันไม่โกหกพ่อตาหรอกจ้า ไม่เชื่อก็รอกินได้เลย เออ หากนางแก้วตามันเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริง ข้าก็คงจะดีใจไปกับมันด้วย เวลาไปอยู่ที่นั่นคนจะได้รักและเอ็นดูมัน เฮ้ย เป็นความผิดของข้าที่ไม่เคยสั่งสอนมันให้ดี คิดเพียงแค่ว่าหากมันได้แต่งงานกับคนรวยๆ ก็คงจะสุขสบายไปทั้งชีวิต ไม่หรอกจ้า ของแบบนี้มันสอนกันได้ อีกอย่างแม่ของฉันก็รักและเอ็นดูแก้วตามากด้วย ถึงขั้นเอ่ยปากชมให้ฟังอยู่บ่อยๆ <laughs> งั้นเหรอวะ น่าเป็นโชคดีของนางแก้วตามัน พ่อตาหัวเราะเสียงดังออกมาอย่างอารมณ์ดี ทางด้านแก้วตาที่เข้ามาช่วยแม่ของตัวเองทำกับข้าว แม้หญิงวัยกลางคนจะร้องห้าม และบอกว่าไม่ต้อง แต่ทว่าแก้วตาก็ยังยืนกรานว่าจะช่วย แก้วตา เอ็งเพิ่งมาถึงไปนั่งคุยกับพ่อเอ็งที่หน้าบ้านเถอะ ตรงนี้ปล่อยให้แม่จัดการเอง ให้ฉันช่วยเถอะจ้ะแม่ ที่ผ่านมาฉันไม่เคยได้ทำอะไรให้พ่อกับแม่บ้างเลย หญิงสาวพูดขึ้นในขณะที่มือกำลังสาละวนอยู่กับการจุดเตาทำอาหาร เอ็งไปเรียนรู้งานพวกนี้มาจากไหน ไม่ใช่ว่าทำไม่เป็นหรอกหรือ ของแบบนี้มันฝึกกันได้นี่จ๊ะ อีกอย่างมีความรู้ติดตัวมันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ ที่ผ่านมาฉันคิดว่าต่อให้ไม่ต้องทำงานก็คงไม่มีใครว่า ทว่าสุดท้ายฉันก็คิดผิด ดังนั้นฉันก็เลยไปขอให้แม่สามีช่วยสอนทุกอย่าง ทำไปทำมามันก็สนุกเหมือนกันนะจ๊ะแม่ แม่ขอโทษนะ ที่ไม่เคยสอนเอ็งทำอะไรเลย อาจเพราะคิดน้อยไปหน่อยนะ ฉันไม่โกรธแม่หรอกจ้า อีกอย่างเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว แล้วตอนนี้ต่อให้ต้องเลิกกับพี่กรณ์ฉันก็มีความรู้จะเอาตัวรอดเองได้แล้ว พูดแบบนี้แสดงว่าเอ็งมีปัญหากับผัวอย่างนั้นเหรอ ก็ไม่เชิงขนาดนั้นหรอก เพียงแค่ว่าพวกเราไม่อาจอยู่ร่วมกันสามคนผัวเมียได้ ดังนั้นฉันก็เลยคิดว่าอยากจะหย่าเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะจ๊ะ อะไร นี่เอ็งมั่นใจเหรอว่าอยากจะเลิกกับพ่อกรณ์มันจริงๆ เห็นมันก็รักเอ็งดีไม่ใช่เหรอ เมื่อก่อนฉันคิดว่าแม้ตัวเองไม่ทำงานพี่กรณ์ก็คงไม่ทิ้งไปแน่ๆ ทว่าพอมาลองคิดทบทวนดูแล้ว ปล่อยให้เขาได้มีโอกาสเจอคนที่เหมาะไม่ดีกว่าละจ๊ะ สีหน้าของหญิงสาวเต็มไปด้วยความขมขื่นและเจ็บช้ำ แม้ว่าพี่กรณ์จะให้ความสำคัญกับเธอมากแค่ไหนก็ตาม เย็นวันนั้นครอบครัวมีโอกาสได้มาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งในรอบหลายปี พ่อตากับลูกเขยเหมือนเข้ากันได้ดี ทำให้แก้วตากับแม่พลอยมีความสุขตามไปด้วย สำหรับแก้วตาที่ครั้งหนึ่งเคยเห็นแต่ความสุขสบายของตัวเอง มันทำให้เธอสำนึกได้ว่า หากไม่เห็นแก่ตัวตั้งแต่แรก พ่อกับแม่ของเธอก็คงจะไม่ลำบากแบบนี้ แก้วตา แม่อยากให้เอ็งคิดดีๆก่อนนะลูก ก่อนที่ลูกสาวจะเดินทางกลับ ผู้เป็นแม่ก็อดที่จะเป็นห่วงลูกไม่ได้ ส่วนแก้วตานั้นเพียงแค่ยิ้มรับ เข้าใจแล้วจ้า ไว้ฉันจะเก็บไปคิดดูนะ ก่อนเอ้ย แม่คิดว่าเอ็งควรจะบอกความจริง เรื่องนางขวัญเมืองได้แล้วนะ นางทองสุขที่เห็นว่าตอนนี้ลูกสะใภ้คนเล็กได้รับบทเรียนมามากพอแล้วได้เอ่ยขึ้น ฉันเองก็คิดจะบอกอยู่เหมือนกันละจ้า เพียงแค่ยังหาโอกาสบอกไม่ได้เท่านั้นเอง พี่กรณ์ ฉันเบื่อที่จะเล่นเป็นเมียน้อยพี่แล้วนะ รีบบอกพี่สะใภ้ไปเถอะว่าฉันเป็นใคร ขวัญเมืองที่นิ่งเงียบอยู่นานพูดขึ้น สามเดือนก่อนเธอได้ถูกไหว้วานให้แกล้งมาเป็นเมียอีกคน เพื่อให้แก้วตาคิดอยากจะเอาชนะ และลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ซึ่งมันก็ได้ผลกว่าที่คิดไว้มาก พี่ยินดีกับเองด้วยนะในที่สุดก็ได้เมียใหม่มา ต่อไปนี้หวังว่าชีวิตคู่ของเองคงจะราบรื่น อย่าลืมให้รางวัลค่าเหนื่อยน้องมาด้วยนะ <laughs> พี่ชายคนโตหัวเราะออกมาอย่างอารมณ์ดี ตุบ เสียงของบางอย่างตกลงกระแทกพื้นทำให้ทุกคนต่างหันไปมองเป็นตาเดียวกันปรากฏว่าคนที่เดินเข้ามาได้ยินความจริงทั้งหมดก็คือแก้วตา แท้จริงแล้วเรื่องราวมันเป็นอย่างไรกันแน่ขวัญเมืองไม่ใช่เมียน้อยของผัวเธอแต่เป็นลูกพี่ลูกน้องอย่างนั้นหรือ พี่กรณ์ นี่มันเรื่องอะไรกัน ขวัญเมืองไม่ใช่เมียอีกคนของพี่เหรอ แก้วตาคือคือว่าพี่อธิบายได้นะความจริงแล้วพี่กับ ชายหนุ่มเห็นสีหน้าของเมียรักแล้วก็นึกใจหายความจริงเขาไม่เคยคิดนอกใจเธอเลยทุกอย่างมันเป็นแค่แผนการหนึ่งเท่านั้น พี่กรณ์ไม่ต้องอธิบายอะไรให้แก้วตาฟังหรอกจ้ะ แก้วตาเอ้ยอย่าโกรธผัวเองเลยนะ ทุกอย่างมันเป็นแผนการของแม่เอง ที่พวกเราทำแบบนี้ก็เพื่อที่จะกระตุ้นให้เองสำนึกได้เร็วๆไม่ใช่เพื่อคนอื่นแต่เพื่อตัวของเองเองนะ ใช่ อย่าโกรธน้องชายพี่เลยนะทุกอย่างที่ทำไปก็เพื่อเองสองคน อีกอย่างกรมันก็รักเดียวใจเดียวเดินทางไปค้าขายก็ไม่เคยชายตาแลผู้หญิงคนไหนเลยนะ หญิงสาวนิ่งเงียบไปสักพักแม้เธอจะรู้สึกตกใจที่รู้ว่าแท้จริงแล้วขวัญเมืองไม่ใช่เมียอีกคนของพี่กรณ์บอกไม่ถูกว่าเธอควรจะดีใจหรือเสียใจในขณะที่เธอคิดจะทำดีกับขวัญเมืองแต่ทว่าก็ต้องมาพบกับความจริงก่อน แก้วตาพี่ขอโทษนะที่ทำอะไรไม่ปรึกษาเธอก่อน ก่อนเดินเข้าไปหาเมียอย่างยอมจำนนกลัวเหลือเกินว่าเมียรักจะโกรธ พอได้แล้ว ความจริงฉันเองก็รู้สึกโกรธอยู่เหมือนกัน แต่พอรู้เหตุผลที่ทุกคนทำเพื่อฉันมันก็โกรธไม่ลงแล้วนะจ๊ะ แต่คาดไม่ถึงว่าเรื่องมันจะจบแบบหักมุมขนาดนี้ แก้วตาพูดขึ้นพร้อมกับน้ำตาที่แสดงถึงความดีใจก่อนที่กรจะดึงร่างของเมียรักเข้ามากอดไว้แนบอก ในที่สุดครอบครัวของเราก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง นางทองสุขพูดขึ้นพร้อมกับรอยยิ้ม เดี๋ยวก่อนจ้าฉันมีข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอก คือว่าตอนนี้ฉันท้องได้เดือนกว่าแล้วนะจ๊ะ อะไรนะ เธอพูดจริงงั้นเหรอพี่กำลังจะกลายเป็นพ่อคน กรแทบไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง จริงสิ ฉันจะโกหกพี่ทำไมล่ะ ตอนแรกฉันก็ไม่คิดว่าตัวเองจะท้องหรอกจนกระทั่งไปหาหมอถึงได้รู้ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาครอบครัวของกรก็มีความสุขมากขึ้นโดยที่แก้วตาแม้จะอยากช่วยงานสามีมากแค่ไหนแต่ก็ทำได้แค่นั่งมองตาปริบๆเพราะทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าในช่วงเวลานี้ห้ามทำงานหนักเป็นอันขาด ส่วนชาวบ้านที่เคยมองแก้วตาไม่ดีตอนนี้มักจะไปมาหาสู่กันอยู่บ่อยครั้งซึ่งแก้วตาเองก็ไม่ได้เย่อหยิ่งเหมือนแต่ก่อน หนำซ้ำยังต้อนรับทุกคนเป็นอย่างดีทำให้ครอบครัวอยู่กันอย่างสงบสุขตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้เป็นผู้หญิงหากไม่คิดช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของผู้อื่นไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรังเกียจโชคดีที่แก้วตาได้เจอสามีและครอบครัวที่ดีหาไม่แล้วชีวิตของเธออาจจะมีจุดจบที่แย่กว่านี้ก็ได้